นี่บอยนี่
เออของดี เฮ้ยปอนโดน
ไป
ปอนอยู่ไหน มันอยู่ไหนข้างบนเขาเหรอ
บนเข่ามั้ง
เอาโดนอีกโอ้โหสองทางเลย
โอ้โห ขวาก็มีอีก
ไอ้ตี้เดิมเลยเนี่ย
เออ นั่นน่ะใช่ไอตีนั่นแหละตีชื่อจุดอ่ะ คือ
ปอนโดนตรงไหนวะเดี๋ยวต้องหาก่อน
ไม่รู้ผมโดนข้างยิงแถวนั้นน่ะ
อ๋ออยู่นู่น
นี่ที่ศพละที่ศพตัวหนึ่ง
หึ มันบอกว่าอะไรปอน
ฮะ
มันเปิดไมค์คุยอะ
ไม่รู้อะ ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ยินเลย แต่มันเปิดไมค์อยู่ เอออยู่นี่ตัวนึง
นอนอยู่อะ นอนหรือนั่งวะนั่ง วิ่งละ
มันไปไหนละ
ไม่ต้องร้อง
ที่ผมมาร์ค
ไม่ต้องร้องออกมาได้
พูดที่อะไรวะ นอนไหมมึงอะ
เข้าไป
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยได้ยินแล้ว
เนี่ยตรงมาร์กเลยตรงเสากำแพงอะ เจ็บจังเลย
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโอ้เจ็บจังเลย มึงเจ็บปะล่ะมึงเจ็บไหม
เออในชุบไม่ทันเลย
ตี
<laughs> มึงเจ็บไหมล่ะ
ไม่ทันไม่เป็นไรเล่นเลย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 
อ้าวไปด้วยเจ็บ
ฮะปอน มันรู้ไหมปอนมันเล้าปอนนะน่ะ
เจ็บจังเลย
อืมแล้ว
มันรู้ว่าเป็นปอนนะ
รู้ดิมันยิงผมตายอะ
มันพูดอะไร พูดอะไรก็
เหมือนมึงแอบแม่พูดอะ
<laughs> แม่ง
<laughs>
เหี้ย
แบบนี้ลั่นเลย
พูด
แอบแบบพูด
แอบแม่งเจ็บจังเลยมันพูดเงี้ย
ไม่คือปอนบอกคือประเด็นปกติกูเล่นกูก็ไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> มาอะไรเล้าคุณนะปอนบอก
อยากบัฟไงมันอยากให้หัวร้อนไง
อืม
แล้วปอนมันชื่อชัดเจนอยู่แล้วไง
ตอนจะมอง
ปอนตัววงอะมีอยู่คนเดียวอะ
เปิดสองจอได้ไหมนิวซีอะ
<laughs>
เขาว่าอะไรนะพี่ต่อโอ้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยนะ
โอ้ยเจ็บจังเลยจังใช่พี่ยิงไม่โดนไงโอ้ยเจ็บใจเลยเจ็บจังเลยแล้วมันยิงพี่
ล่วงไปดิเจ็บจังเลยหลาย
จังเลยอะแล้วล่วงเลยอะ
บนเขาบนเขาต้องรีบขึ้นพี่ เจ็บไหมล่ะ
ตอนนี้
เออ
เออ
ในคีเอไฮไลท์ใน YouTube ยอดวิวเด้งพุ่งเลย
บอยอยู่ข้างบนเห็นไหม
ขึ้นฟีดขึ้นฟีด
เงาะ เงาะใช่บนนู้นด้วย
วันนี้ผมน่าจะได้3ช็อตมั้ง ไฮไลท์อะ ได้สัก 3ช็อต
พี่ต่ออย่าให้มันเห็นนะพี่ ไม่ได้เลยนะ
พี่อยู่หลังบอส เราติดกันเลยเรา ที่ไม่เห็นวะพอยิงใครวะ
มันอยู่ข้างตึกพี่ตึกข้างตึกนี้พี่มองไปข้างตึกเนี่ย
นี่เขานี่มองมาเรามาแล้วมองเรามานะเขานี่มองเรามานะ
ผมจะแม่มันดึง พี่แอบไปเลย ไม่เห็นหรอก
วิ่งลงมาแล้วนะตอนนี้
ทำไมไดซีผมเป็นไรวะทำไมมัน อยู่ดีมันก็ไอ้นี่วะ จะเต็มแล้วเนี่ย
อัดคลิปเยอะไง
ไม่คลิปผมไว้ในไดดีพี่ ไว้ในอีกตัวนึง แต่ไดซีอ่ะ
พี่อย่าโผล่ให้มันชุบกันก่อน
มัน อะไรมันทำให้เต็มวะ พูดหิด
มันวิ่งมาทางไหนแล้วพี่
ไม่เห็นวะ นี่
พี่ยิงมัน
ทีนี้มันข้ามไปได้มันข้ามไปฝั่งนึงแล้ว
หมดตี้
สวย สวยงามลูกเป้
พี่ต่อเอา forward ป่ะ
ที่เล่นอาร์คตัว
พี่ไปเก็บของมันเปล่านะ
นี่อย่าวิ่งมาอยู่ จะมีสโนว์สไน ไม่มีเลย
เก็บกระสุนมาเผื่อผมด้วยพี่ท่านมีนะ ไม่มีไม่เป็นไร
นี่นะ
พี่เอา forward ป่ะ
ไม่เอาก่อน
อยู่เขานี้พี่
เอ้ย SRG เค
<laughs> เข้าวงก่อนพี่เข้าวงก่อน มันจะดักวงเราเนี่ย เอาไงดีวะ พี่เห็นป่ะเนี่ยพี่ยิงได้ป่ะ
SRG ยิงเลยอ่ะ
ไม่ถ้าพี่ไม่มั่นใจว่าพี่ยิงไม่โดนพี่อย่ายิงนะ
ไม่ยิงดีกว่า มีที่แหละ
ไม่เห็นพี่เหรอ่ะ
ใช่
ยิงมันพี่ยิงมัน
ไม่ต้องสูงไม่บอลยิงไปแล้วเนี่ย พี่แค่มองมันก็ตายแล้วอะ แย่ว่ะ
<laughs> แค่มองมันก็ตาย
สไนแม็กครบ
คนเดียวนี่หว่า
ทุกนัด
โอ้ยมันต้องแม็กอย่างนี้ดิแม็กเยอะ
เอานี่ พอไม่เกี่ยวอะพี่มีไอ้แม็กอะ
ๆสโคปไงพี่
อ๋อ
ผมมีแม็กเยอะแล้ว ตามผมมาพี่ไต่ขอบไปก่อน เล่นขอบวงไปก่อน มาพี่ปะ ไปต่อไปต่อ ไหลขอบต่อไหลขอบต่อ ขึ้นตรงนี้ยังดีนะ ตรงเรานี่เล่นยากเลย
ตัวมันอยู่เขานั้นเหมือนกันอะ
มันดึงกันนี่หว่า พี่มีมีดปะ
นี่ค้อน
อ๋อคอต้องศพใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมลืมเก็บมีดตรงนู้นมา วิ่งเพลินไปนะ
ได้บอยมาร์คพี่เนื้อบอยมาร์คมีดนั่นแหละให้พี่
มันยิงกันแล้วมันก็ขึ้นก็ลงนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ลงไปนู่นอีก
วงไปไหน
นี่ไงเข้าเมืองเขาบอก
ตรงนี้หนึ่งตัว อ้อมได้ปะ มันต้องวิ่งทะลุไปฝั่งนู้นเหรอ
อืม เป็นเขานิดนึง
ถ้าเราเข้าเมืองอ่ะมันจะออกยากเลย
ใช่
ผมจะพาพี่มาไล่ขอบไง เล่นขอบวง เชนเช็คนะพี่ ถ้ามีคนมาข้างหลังนี่จบเลยนะเราเนี่ย
ใช่ ดูเมืองหลัง
เจอตัวละ
หลังไม่มีแล้ว
เจอตัวละ
มีตัวนี้ใช่ไหมใช่ ไปยองยอง
มีเวลาไม่มากพี่ ขอแค่มันอยากเห็นเราอะ ไปไหนแล้วอะ แป๊บนึงพี่แป๊บนึง เฮ้ยไม่โดน ทำไมไม่โดนวะ
สองตัว โอ้โห นั่งเลยกูนั่งเลย ของซิงเข้าหัว
ทนายนี่ต้องไปฝึกใหม่อะนะ ยิงดรอปไปเยอะเลยฝีมือ พี่ใจเย็น
โอ้พี่ ก็
ไออยู่ไหน
อยู่นู่นอยู่นู่นไง
พี่มีระเบิดปะ
มีลูกเดียว
ปาไปดิเนี่ยข้างบนอะผมยิงเพื่อนมันตาย ปาไปข้างบนอะ
ถึงไหมเนี่ย
ไอตัวข้างหลังเราอยู่ไหนพี่
เมื่อกี้พี่เห็นอยู่แถวเนี้ยนี่เนี่ยวิ่งอยู่ใช่ไหม เนี่ย
โดนตัว โอ้ไม่โดนเลยเปลี่ยนกลก่อน
เอ้ยปอยข้างหลังพี่มา อยู่นอกวง ไอ้ข้างหลังอยู่นอกวงใช่ไหม
ไม่ตายได้ไงวะปอนน้อง มันอาจจะกระสุนสุดไปวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
มีกี่ตัวตรงพี่อะ
ตัวเดียวตายแล้ว
ตายยัง
แต่แล้ว
หลังต้นไม้นี่ใช่ไหม
เหลือข้างหน้าพี่บอย ขวามี หน้าพี่บอยหลังพี่อะ เนินอะที่พี่ยิงไม่ตาย
สไนมันสไนมันสไน
โอ้ย
<laughs>
อื้อหือ ก็ขาบอย
ไปพี่ตัวท้ายปะ ตัวท้ายตัวท้าย หน้าพี่เลย ตึง
11 คิวอ่ะน้อง
โอ
เล่นน้อยคอย้นาน
1,500 damage